วันนี้ผมมีของเล่นและของใช้ประจำชิ้นใหม่เลย ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Gaabor หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด แปด ลิตรเลยทีเดียวครับ ที่ชอบเลยเนี่ยคือราคาค่าตัวเนี่ยคุ้มๆเลยนะครับ หลักพันต้นๆนะ เชื่อถือได้ถึงคุณภาพและมาตรฐานเลยครับ ก่อนไปรีวิวกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ากำลังคิดออกแบบห้องครัวใหม่อยู่นะครับกับบ้านหลังใหม่ของ Roommaker นะ แล้วก็มาฉุกคิดนะครับว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยคือพระเอกตัวจริงในครัวยุคนี้นะครับ เพราะชีวิตพ่อบ้านอย่างผมนะครับยิ่งเวลาน้อยเนี่ยก็ต้องมีตัวช่วยครับ ซึ่งเมนูแช่แข็งเนี่ยก็จะเป็นเมนูเก่งของผมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไก่นิวออรีน เฟรนช์ฟรายสเต็กหรือจะเอาผักแคลไปย่างเกลือก็ได้ บอกเลยนะครับว่าพอได้ลองใช้เครื่องนี้แล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นเยอะเลย ความจุถึง แปด ลิตร ในราคาแค่นี้นะครับ สามารถย่างสเต็กหรือไก่ได้ทั้งตัว แถมถ้าเป็นเมนูอื่นๆสำหรับครอบครัวใหญ่เนี่ยก็เอาอยู่ มีฟังก์ชันช่วยให้เราอุ่นอาหารซ้ำได้ ไม่แห้งและแข็งกระด้างจนเกินไป เรียกได้ว่าตอบโจทย์สะดวกสบาย และรสชาติยังคงไว้เหมือนเดิมครับ ก็ต้องมายอมรับกันนะครับว่าใครเนี่ยที่กำลังจะออกแบบครัวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวขนาดเล็กครัวขนาดใหญ่นะครับ ก็ต้องมามองหาหม้อทอดไร้น้ำมัน และอย่าลืมตำแหน่งของปลั๊กไฟให้ดีนะครับ ก็เผื่อไว้เยอะๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะได้หม้อทอดไร้น้ำมันที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานที่สะดวกนะครับ ฟังก์ชันหลากหลายนะครับ แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ไปกดดูใต้ตะกร้าเลยนะครับ กับสินค้าหม้อทอดไร้น้ำมัน แปด ลิตรของ Gaabor ตัวนี้นะครับ บ๊ายบายครับ